Headway นะครับ ตัวนี้ HD 115 นะครับ ตัวนี้รหัสท้ายเป็น FS2 นะครับ ก็จะเป็น Semi Forward Shift นะครับ เคลนไม้สวยมาก แล้วก็มีงานตกแต่งพวก Herringbone นะครับ ตัวนี้คอดีมากนะครับ setup แล้ว action อยู่ที่ประมาณ 2 มิลนะครับ Action Profile เล่นสบายทั้งคอนะครับ ลูกบิดเป็นลูกบิด Headway สีทองนะครับ คอเป็นมะฮอกกานีครับ ตัวนี้ชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อนะครับ ก็ไม้หลังเป็น Indian Rosewood นะครับ ลายสวยมากก็เป็นกีตาร์ที่ผมชอบนะครับ เพราะว่ามันมีความเป็น traditional สูงมากนะครับ เดี๋ยวลองเสียงให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ลองเสียง Headway นะครับ ตัวนี้ HD 115 นะครับ FS2 นะครับ เป็นโครงสร้างแบบ forward shift นะครับ ตัวนี้ไม้หน้าเป็น Solid Sitka Spruce นะครับ ส่วนไม้ข้างไม้หลังเป็น Solid Indian Rosewood นะครับ เป็นสเปคยอดนิยมนะครับ HD 115 เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมว่าทำกีตาร์ออกมาดีมากๆนะครับ มี herringbone รูปลักษณ์แบบคลาสสิกนะครับ สภาพสวยแล้วก็คอก็เป็นมะฮอกกานีชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อนะครับ ลองซาวดู เสียงดีนะครับ น่าใช้มากๆ ตัวนี้มาพร้อมใบ cer แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ก็มีเคส ของ Headway นะครับ เป็นเคสคู่ตัวนะครับ ถ้าใครชอบก็จัดไปครับ